สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่า มาทุกรูปแบบเลยนะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง ไม่รู้ว่าจะเป็น FC จริงหรือว่า FC ปลอม อันนี้ก็ไม่สามารถที่จะแยกแยะได้เลยนะครับ ใครคือ FC ใครคือมิจฉาชีพ ที่แอบแฝงเข้ามา ในรูปแบบ FC แอบอ้างนะครับ ปัญหาหนักของน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนนี้นะครับ มันเป็นปัญหาหนักของบรรดาผู้มีชื่อเสียงต่างๆนะครับ มันต้องแยกแยะนะครับ FC จริงต้องรู้จักกาลเทศะ ในการที่จะไปพบ หรือว่า เข้าหาศิลปินหรือว่า ดารานักร้องที่คุณชื่นชอบนะครับถ้าเราเป็น FC ตัวจริงนะครับ เรารักศิลปินเราชื่นชอบในผลงานการแสดงของศิลปินนะครับ อันนี้ เราชื่นชอบรักเขา รักศิลปินแต่เราจะต้องไม่ไปสร้างความเดือดร้อนขุ่นข้องหมองใจให้กับศิลปินที่เราชื่นชอบนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณแอบอ้างว่าคุณเป็น FC ของศิลปินแล้วก็คุณจะเข้าไปขอความช่วยเหลือจากเขาอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ คุณต้องคิดแยกแยะหน่อยนะครับ หากคุณเป็น FC ตัวจริงคุณจะต้องไม่สร้างความเดือดร้อน หรือว่าความขุ่นข้องหมองใจให้แก่ตัวศิลปินแล้วก็ครอบครัวของศิลปินนะครับ คุณคิดยังไง คิดได้อย่างไรครับ ที่คุณจะมาขอความช่วยเหลือจากน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งไม่ใช่สถานที่ ที่จะให้ใครมาขอความช่วยเหลืออะไรได้เลยนะครับ เพราะว่าน้องก็มี ภาระหน้าที่ของน้องนะครับ อีกอย่างหนึ่งน้องก็ไม่ได้มีเงินมากมายอะไรปานนั้นนะครับ FC ก็ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเองก็กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว นะครับ สร้างฐานะให้แก่ครอบครัวให้พ่อให้แม่ ทุกวันนี้น้องยังต้องทำงานหนักเลยนะครับเพื่อที่จะนำรายได้นั้นนะ มาสร้างบ้านนะครับมาสร้างบ้านของตนเองที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ น้ำพักน้ำแรงของน้องอุ๋งอิ๋งทุกบาททุกสตางค์นี่น้องมาด้วย หยาดเหงื่อและแรงงานของน้องเองนะครับไม่ใช่ว่าคุณเห็นน้องเขามีรายได้แล้วคุณจะมาขอความช่วยเหลือมาขอหยิบยืม อันนี้มันไม่ใช่ที่ที่ควรจะมาทำแบบนี้นะครับ ปัญหาของคุณเอง คุณสร้างหนี้สินของคุณคุณสร้างปัญหาขึ้นมาเองคุณต้องไปแก้ไข แก้ไขปัญหาของคุณเองนะครับไม่ใช่ว่าคุณมาแอบอ้างว่าเป็น FC น้องแล้วก็มาขอความช่วยเหลือไม่ใช่นะครับไม่ถูกต้อง มันต้องแยกแยะนะครับ ยิ่งสมัยนี้นะครับ มันไว้ใจกันยากนะครับมิจฉาชีพก็เยอะนะครับ ผู้ที่แอบอ้างว่ามาเป็น FC น้องนะ คุณต้องสังวรด้วยนะครับ คุณรักน้องอุ๋งอิ๋งคุณชื่นชอบน้องอุ๋งอิ๋งด้วยสาเหตุอะไร ชื่นชอบผลงานของน้อง คุณต้อง support น้องนะครับติดตามผลงานของน้อง อย่างนี้เขาเรียกว่า FC ไม่ใช่ว่าคุณมา ขอความช่วยเหลือจากน้องอันนี้ไม่ใช่นะครับน้องไม่ใช่มูลนิธิ สถานที่คุณจะไปขอความช่วยเหลือนู่นคุณต้องไปสถานที่ราชการหรือว่าหน่วยงานไหนก็ได้ เคลียร์หนี้เคลียร์สินอะไรก็ว่าไปนะครับ คุณอย่ามาผลักภาระของคุณมาให้ เป็นภาระของศิลปินอันนี้ไม่ใช่นะครับคุณเอา อะไรมาคิดแบบนี้นะครับ ปัญญาอ่อนหรือเปล่า เมื่อวานก็มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับโทรไปหาพ่อเอกเนาะ หวังจะหลอกลวงนะครับดีว่าพ่อเอกไม่ได้หลงกลนะครับ แก๊งมิจฉาชีพเยอะมากจริงๆเลย แล้วก็มี FC บางคนแอบอ้างว่าเป็น FC น้องนะครับแล้วก็มาหา บ้านน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่เช้าตรู่ อย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะครับคุณต้องรู้จักกาลเทศะ เวลาใดที่คุณสมควรมาเวลาใดที่คุณจะ สมควรมาพบกับตัวศิลปิน ไม่ใช่ว่าคุณเป็นใครมาจากไหนไม่รู้ จู่ๆมาขอเข้าพบจู่ๆจะไปขอถ่ายคลิป มาซื้อเสื้อน้อง มันต้องรู้จักกาลเทศะนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะมาแต่เช้าตรู่6 โมง คนเข้ากำลังหลับกำลังนอนนะครับมาลักษณะนี้มันเข้าข่าย มิจฉาชีพแอบแฝงหรือเปล่านะครับ FC ทุกๆท่าน หากเราเป็น FC ของน้องตัวจริงนะครับ เราผู้เป็น FC เราจะต้องปกป้องศิลปินที่เราชื่นชอบนะครับเราชื่นชอบในผลงานการแสดงของเขา ได้อันนี้เป็นสิ่งที่ควร กระทำนะครับ แต่สิ่งที่ไม่ควรกระทำเลยก็คือการไปสร้างความเดือดร้อนขุ่นข้องหมองใจ ให้กับตัวศิลปินให้กับน้องอุ๋งอิ๋งและครอบครัวอันนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้เราไปล่วงเกินความเป็นส่วนตัวของน้องเขานะครับ
นั่นแหละค่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้มาหลอกลวงบ่แม่น FC มาหลอก มาลวงมาต้มมาตั๋วอิหยังแต่ว่า อยากให้ช่วยเพิ่น ค่ะแม่น้อยเพิ่นก็อ่านนั่งอ่านจดหมาย ให้ฟังอยู่ค่ะ แล้วเอาให้ดูด้วย แต่แม่นเลาคัก ก็บ่รู้ว่าเพิ่นคิดจั่งใดเนาะค่ะ ไม่รู้ว่าคิดยังไง ใช้วิจารณญาณ บ่แม่นว่าเพิ่นไปบริจาคให้มูลนิธินั่นมูลนิธินี่ เพิ่นสิมีเงินเยอะแยะมากมาย บ่มี ก็เอาตุ๊กตาของ FC นั่นแหละ ตุ๊กตาที่ FC ให้มา นั่นแหละ ที่ประมูลได้นะคะ ได้ตังมา ก็เงินตรงนั้นนะคะ เอาไปซอย แล้วก็บ่ได้แม่นเปิดประมูลทุกมื้อจั่งซี้นะ แล้วแต่จังหวะและโอกาสนะคะ อยากบอกให้เข้าใจถึงขั้นเขียนจดหมายมา เพิ่นเป็นหนี้เป็นสินนะคะ เพิ่นอยากให้ซอยเพิ่นนะ FC คิดยังไงก็แสดงความคิดเห็นมาด้วยนะคะ บอกว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็น บ่ว่าแต่อิหยังดอก แต่ละอย่าง ก็เอามาแชร์เล่าสู่กันฟังว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ